รอบฟันกับวีเนียร์ต่างกันยังไง มาอธิบายให้ฟังแบบนี้ค่ะ เอาจุดที่เหมือนกันก่อนนะคะ ก็คือวัสดุที่ใช้เนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก อี แม็ก เซอร์โคเนีย เซรามิกอะไรต่างๆ ก็คือตัวครอบที่เป็นสีเหมือนฟัน แล้วก็ตัววีเนียร์ที่เป็นสีเหมือนฟัน สามารถใช้วัสดุตัวเดียวกันได้ แต่จุดที่ต่างกันนะคะ ก็คือตัวเนื้อฟันที่เราจะเสียไปค่ะ ครอบเนี่ยคือเราจะต้องทำการสวมเข้าไปนะคะ คือตัวเนื้อฟันจะต้องโดนกรอโดยรอบเนาะแล้วตัวครอบเนี่ยก็คือจะคลุมตัวเนื้อฟันที่พ้นขึ้นมาจากเหงือกทั้งหมดเลย แต่วีเนียร์เนี่ยคือเป็นแผ่นที่มาแปะ ซึ่งผิวด้านที่เขาจะชอบกรอก็คือด้านที่เรายิ้มเห็นด้านนี้นะคะ คือครอบเสียเนื้อฟันเยอะกว่านะคะ กับวีเนียร์เสียเนื้อฟันน้อยกว่า และแน่นอนค่ะความแข็งแรงครอบก็จะต้องแข็งแรงกว่านะคะ เพราะว่าเขาคลุมทั้งหมดของตัวฟัน แล้วก็ความหนาของวัสดุเขาจะมากกว่า ตัวครอบเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ เช่น ฟันที่รักษารากมา หรือว่าฟันที่อุดใหญ่ๆ อุดแล้วแตกบ่อย ก็ต้องทำครอบเข้าไปเพื่อให้เขายึดเกาะกับตัวเนื้อฟันจริง ๆ ได้ให้มันแข็งแรงขึ้น วีเนียร์หลักๆ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วยในเรื่องความสวยงามเป็นหลัก แต่สำหรับคนที่ทำเป็น Smile Makeover นะคะ คือการทำวีเนียร์ทุกซี่แบบเนี้ยบางซี่ก็อาจจะทำวีเนียร์ไม่ได้ก็ได้นะคะ เช่นฟันที่รักษารากเขาก็อาจจะปรับแผนการรักษาให้ซี่นั้นเป็นครอบ ก็จะต้องทำเป็นวีเนียร์ร่วมกับครอบบางซี่แบบนี้หวังว่าคงจะช่วยตอบข้อสงสัยกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย